ตอนที่สองร้อยสี่สิบเก้าสลักรอยประทับแห่งเต๋า มินานเมื่อเย่ฉางชิงอุ้มถูซือซานจนมาปรากฏตัวยังถนนที่เป็นที่ตั้งร้านขายของชำของตัวเอง จู่ๆก็มีเงาดำขนาดมหึมาเงาหนึ่งพลันปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขา เห็นได้ชัดว่านั่นก็คือราชันทมิฬที่มีร่างกายใหญ่โต อีกทั้งราชันทมิฬยังคงแลบลิ้นสีแดงสดพร้อมส่ายหางไปมาดวงตาดำขลับคู่นั้นยังคงเปล่งประกายระยิบระยับออกมาเช่นเคย อะ เย่ฉางชิงกลับเกิดอาการนิ่งอึ้งไปอย่างไร้สาเหตุใบหน้าอันเกลี้ยงเกลาเผยสีหน้าสับสนออกมาอย่างอดมิได้ ก่อนหน้านี้เป็นเพราะมิรู้ว่าเจ้าสุนัขที่ขี้ขลาดราวกับหนูตัวนี้เป็นปีศาจสุนัขที่มีพลังอันแข็งแกร่ง จึงได้คอยดุด่าว่ากล่าวราชันทมิฬต่างๆนานา บัดนี้แม้จะรู้ตัวตนที่แท้จริงของราชันทมิฬแล้วขณะเดียวกันเขาเองก็รู้ว่าราชันทมิฬกำลังเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นยอดฝีมืออะไรนั่นแต่เวลานี้เย่ฉางชิงก็ยังอดที่จะเกิดความกังวลขึ้นมามิได้ ต้องเพิ่มตบารมีให้สูงขึ้นโดยเร็วที่สุดมิฉะนั้นหากถูกเจ้าราชันทมิฬจับพิรุธได้หลักก็คงได้ถูกเจ้านี่กลืนลงท้องเป็นแน่ เย่ฉางชิงเอ่ยพึมพำอยู่ภายในใจก่อนจะฉีกยิ้มออกมาพร้อมกับยื่นมือออกไปลูบที่หัวของราชันทมิฬ จากนั้นเมื่อเย่ฉางชิงเข้ามาถึงเรือนด้านหลังเขาก็ได้นำของไปเก็บอย่างรวดเร็วก่อนจะขังตัวเองอยู่ภายในห้องแล้วเริ่มบำเพ็ญเพียรทันที หลายวันผ่านไป ยามเที่ยงวัน เย่ฉางชิงได้เดินออกมาจากภายในห้องกินเนื้อเสือดำตากแห้งและจกผักตามปกติจากนั้นก็กลับเข้าห้องไปเริ่มฝึกต่อทันที ส่วนอาหารของราชันทมิฬและถูซือซานก็เหมือนกับเขา เพียงแต่สิ่งที่ทำให้เย่ฉางชิงมิเข้าใจก็คือ ปีศาจสองตนนี้ดูมิเหมือนปีศาจเอาเสียเลย เพราะเนื้อเสือดำตากแห้งที่แบ่งเอาไว้ให้พวกเขากลับวางอยู่ที่เดิมมิได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยทว่ากลับชื่นชอบจกผักเป็นอย่างมากเพราะต่างกินกันจนหมดเกลี้ยงทุกครั้ง แม้เย่ฉางชิงจะเกิดความสงสัยในเรื่องนี้ทว่าตอนนี้เขามิมีเวลาจะมาใส่ใจเรื่องไร้สาระเพราะเขาได้ทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการบำเพ็ญเพียรเท่านั้น ถูซือซานช่วงนี้เจ้ารู้สึกหรือไม่ว่านายท่านเปลี่ยนไป ราชันทมิฬที่หมอบอย่างเกียจคร้านอยู่กับพื้นเอ่ยกับถูซือซานที่หมอบอยู่บนเก้าอี้ ดวงตาดำขลับของถูซือซานจึงลืมขึ้นมาในทันทีจากนั้นก็พยักหน้ารับพร้อมกับครุ่นคิดตามไปด้วย ใช่แล้วก่อนหน้าตอนอยู่ดินแดนศักดิ์ไทเสวียนผู้อาวุโสได้กำชับเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลายว่าหากมิได้มีวิกฤตใหญ่หลวงห้ามมารบกวนความสงบของเขาเด็ดขาด หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งถูซือซานจึงได้เงยใบหน้าเล็กๆขึ้นมาเอ่ยกับราชันทมิฬด้วยความสงสัยว่าราชันทมิฬหลายวันมานี้เจ้าคงรู้สึกได้ว่าทุกคราที่ผู้อาวุโสบำเพ็ญเพียรปราณวิญญาณฟ้าดินของเมืองเสี่ยวฉือก็จะเกิดการปะทุขึ้น หรือว่าท่านผู้อาวุโสจะเกิดการเข้าใจอะไรใหม่หรือว่าใกล้จะบรรลุระดับจึงทำให้ฟ้าดินเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ อาจจะใช่ ราชันทมินยกยิ้มขึ้นมาพร้อมกับพยักหน้าเห็นด้วยบอกตามตรงข้าติดตามนายท่านมาหลายปีมิเคยเห็นนายท่านตั้งใจบำเพ็ญเพียรเช่นนี้มาก่อน ช่วงนี้นายท่านตั้งใจบำเพ็ญเพียรจนมิกินมินอนเช่นนี้คิดว่าเขาคงเกิดความเข้าใจสิ่งใหม่หรือว่าใกล้จะบรรลุระดับก็เป็นได้ ตอนนั้นเองถูสือซานก็ได้ถามอย่างเชิงขึ้นว่า ราชันทมินช่วงที่ผู้อาวุโสบำเพ็ญเพียรปราณวิญญาณฟ้าดินของที่นี่ถูกเขาดึงไปเกือบหมดด้วยตบะของเจ้าและข้าในตอนนี้จึงมิสามารถบำเพ็ญเพียรในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ได้พวกเราไปหาที่อื่นเพื่อบำเพ็ญเพียรดีหรือไม่ ก็ดีข้าเองก็กำลังคิดอยู่เหมือนกัน ราชันทมินลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยืดตัวขึ้นเอาเยี่ยงนี้ก็แล้วกันเจ้าตามข้ามาข้ารู้จักที่บำเพ็ญเพียรอยู่ที่หนึ่ง มินานถูสือซานก็ขึ้นไปเกาะบนหลังของราชันทมินแล้วพากันออกจากลานด้านหลังไป เวลาสิบกว่าวันผ่านไปไวราวกระพริบตา การจากไปของราชันทมินและถูสือซานกลับทำให้เย่ฉางชิงรู้สึกสบายใจมากขึ้น แต่เขาก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญเพียรเช่นเดิมทุกวันนอกจากนอนแล้วเวลาที่เหลือก็จะทุ่มเทให้กับการบำเพ็ญเพียรทั้งสิ้น วันนี้หลังจากเย่ฉางชิงล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยและเดินออกมาจากห้อง ก็มีเสียงของช่างตีเหล็กส่งดังขึ้นมาจากด้านนอก ท่านเย่อยู่หรือไม่ เย่ฉางชิงได้ยินก็รีบเดินไปเปิดประตู ก่อนพบว่าเป็นช่างตีเหล็กส่งที่อุ้มกล่องไม้ทรงยาวกล่องหนึ่งเอาไว้แนบอกใบหน้าหยาบกร้านฉาบไว้ด้วยรอยยิ้มแจ่มใส ท่านเย่ภายในกล่องนี้เป็นกระบี่เหล็กที่ข้าหลอมให้ท่าน ช่างตีเหล็กส่งส่งกล่องไม้ทรงยาวให้แก่เย่ฉางชิงพร้อมเอ่ยว่าก่อนหน้านี้ข้าบังเอิญได้หินที่มีเนื้อพิเศษที่นอกเมืองมาก้อนหนึ่งตอนที่ข้าหลอมกระบี่ให้ท่านก็ได้นำหินก้อนนั้นใส่เข้าไปด้วยก่อนจะหลอมออกมาเป็นกระบี่เหล็กเล่มนี้คุณภาพดีมากจริงๆนะ ท่านลองดูสิมีตรงไหนมิพอใจหรือไม่ถ้ามีข้าจะเอากลับไปตีให้ใหม่อีกครา เย่ฉางชิงพยักหน้ายิ้มยิ้มจากนั้นก็เปิดกล่องออกอย่างระมัดระวัง ก่อนจะพบว่าในกล่องคือกระบี่ยาวสีเขียวบริสุทธิ์คมกริบเล่มหนึ่ง อีกทั้งยังดูเหมือนมีแสงสีเขียวไหลเวียนภายในตัวกระบี่จางๆช่างดูพิเศษยิ่งนัก ใบหน้าของเย่ฉางชิงเผยรอยยิ้มพอใจทันทีที่เห็นกระบี่ตรงหน้า ต้องบอกว่าตัวกระบี่เล่มนี้แม้จะมิได้มีสัญลักษณ์หรือลวดลายใดๆทว่ามิว่าจะเป็นคุณภาพหรือรูปลักษณ์ภายนอก เย่ฉางชิงกลับมองว่าดีกว่ากระบี่มังกรเพลิงของหลี่ฉางหมิงเล่มนั้นเป็นไหน ฮ่าฮ่า ท่านลุงซ่งครานี้ลำบากท่านจริงๆเย่ฉางชิงสงบอารมณ์ของตัวเองให้เป็นปกติอีกครั้งจากนั้นก็เอ่ยบอกช่างตีเหล็กซ่งไป ช่างตีเหล็กซ่งพยักหน้ายิ้มยิ้มจากนั้นจึงเอ่ยขึ้นมาเบาๆว่าท่านเย่มีทราบว่าท่านวาดภาพเทพผู้อารักษ์ประตูเสร็จแล้วหรือยัง เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็ผงะเล็กน้อยก่อนจะมีสีหน้าอึกอักขึ้นมาทันที หลายวันมานี้เขามัวแต่ตั้งใจบำเพ็ญเพียรจนลืมเรื่องวาดภาพเทพผู้อารักษ์ประตูไปได้ ท่านลุงซ่งขออภัยด้วยหลายวันมานี้ข้ายุ่งอยู่กับเรื่องอื่นจนเกือบลืมวาดภาพเทพผู้อารักษ์ประตูให้ท่านไปแล้ว เย่ฉางชิงยิ้มอย่างขออภัยเอาเช่นนี้ก็แล้วกันท่านเข้ามาดื่มชาก่อนข้าจะวาดให้ท่านเดี๋ยวนี้เลย ได้ยินเช่นนั้นช่างตีเหล็กซ่งพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม จากนั้นหลังเย่ฉางชิงก็ได้ไปต้มชามาให้ช่างตีเหล็กซ่งกาหนึ่งก่อนจะยืนวาดภาพเทพผู้อารักษ์ประตูอยู่หน้าโต๊ะยาว เวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูประหว่างที่เย่ฉางชิงกำลังวาดภาพเทพผู้อารักษ์ประตูอยู่นั้นก็มีเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นมาจากด้านนอกอีกครั้ง ท่านเย่อยู่หรือไม่ ใกล้จะปีใหม่แล้วพี่สาวเอาเนื้อมาให้เจ้า เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นจึงจำต้องหยุดวาดแล้วเดินไปเปิดประตู หลังจากเปิดประตูให้ก็พบว่าเป็นเปาต้าเหมยหญิงผู้มีรูปร่างล่ำสันที่อยู่ในชุดผ้าฝ้ายชุดใหม่กำลังถือเนื้อสองก้อนยืนอยู่หน้าประตู ท่านเย่ช่วงนี้มิเห็นท่านเลยยุ่งอะไรอยู่งั้นหรือ เปาต้าเหมยเอ่ยขึ้นอย่างหยอกล้อว่าแถมช่วงนี้ท่านยังมิค่อยดีดพิณทุกคนยังคิดว่าท่านพาภรรยากลับมาด้วยและกำลังรีบปั๊มลูกกันอยู่หรือไม่ เย่ฉางชิงส่ายหน้ายิ้มยิ้มพร้อมเอ่ยว่าซ้อเปาท่านอย่ามาล้อข้าเล่นเลยข้าไร้บ้านไร้ที่ดินจะเอาภรรยามาจากไหนกัน เปาต้าเหมยพยักหน้ายิ้มยิ้มจริงสิท่านเย่ก่อนหน้านี้ข้ากลับไปที่บ้านมาข้าได้บอกคุณสมบัติของท่านให้ครอบครัวหรวนหนูฟังพวกเขาบอกว่าลองคุยกันก่อนได้นะ เย่ฉางชิงชะงักไปทันทีก่อนจะยิ้มแห้งๆออกมาซ้อเปาความหวังดีของท่านข้าขอรับไว้ด้วยใจแต่ว่าข้ายังมิคิดถึงเรื่องพวกนี้จริงๆขอรับ เปาต้าเหมยยื่นมือออกมาตบที่บ่าของเย่ฉางชิงเบาๆพร้อมส่งยิ้มให้มิเป็นไรลองเจอกันก่อนก็ได้นี่นา เย่ฉางชิงมีสีหน้าเต็มไปด้วยความเอือมระอาทันทีจากนั้นจึงเปลี่ยนเรื่องทันทีซ้อเปาท่านมาได้เวลาพอดีข้ากำลังวาดภาพเทพผู้อารักษ์ประตูให้ท่านลุงซ่งอยู่เช่นนั้นข้าวาดให้ท่านสักภาพก็แล้วกัน เปาต้าเหมยรีบตอบตกลงทันทีความจริงแล้วที่ข้ามาวันนี้ก็คิดเช่นนี้อยู่พอดี ผ่านไปมินานทุกบ้านในเมืองเสี่ยวชือต่างก็ทยอยมาหาเย่ฉางชิงเพื่อภาพเทพผู้อารักษ์ประตู จนเวลาผ่านไปหนึ่งวันเต็ม ฮ่าฮ่า เย่ฉางชิงเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาวาดภาพเทพผู้อารักษ์ประตูจนแทบมิได้หยุดพัก จนกระทั่งยามค่ำลานด้านหลังแห่งนี้จึงได้กลับสู่ความสงบอีกครั้ง เมื่อราตรีมาเยือน เย่ฉางชิงที่นั่งอยู่ใต้แสงเทียนก็กำลังพิจารณากระบี่ที่ช่างตีเหล็กส่งนำมามอบให้ กระบี่เล่มนี้แม้ภายนอกจะดูดีแต่หากสามารถมีลายสลักด้านบนเช่นเดียวกับกระบี่ของหลี่ฉางหมิงได้คงจะดูดีขึ้นมาอีกมิน้อยเลย เย่ฉางชิงพิจารณาตัวกระบี่ที่คมกริบอย่างละเอียดพร้อมพึมพำออกมาเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่ ครู่หนึ่ง จริงสิ เย่ฉางชิงดวงตาพลันเปล่งประกายขึ้นเหมือนนึกบางอย่างขึ้นมาได้ บนปทุมสูติมีลวดลายซับซ้อนแตกต่างกันมากมายสามารถนำลวดลายใดลวดลายหนึ่งบนนั้นมาสลักบนกระบี่เล่มนี้ได้นี่นา เย่ฉางชิงคิดได้เช่นนั้นมุมปากก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มยินดีก่อนจะรีบลุกไปควานหามีดแกะสลักทันที